เวียนหัวไหมฮะ
เย็นสบายไหมลูก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโทมัสขุน in Italy นะครับ ช่องที่จะแชร์เกือบทุกเรื่องราวในต่างแดนนะครับ มื่อนี้บ่าวขุนกับครอบครัวน้อยๆนะครับ พากันมาสำรวจป่าพี่น้อง เพราะว่าเห็น หลายๆประเทศนะครับเขาเก็บเห็ดกันก็รู้สึกว่า อิจฉาตาร้อนนะครับ บ่าวขุนก็เลย พาเด็กๆมาสำรวจป่านะครับมื่อนี้ โอ้ยวันนี้จะถ่ายรูปเหรอลูก โอ้โห แป๊วไปแล้ว สิ่งยอเลยเมียว อ่า มื่อนี้บ่าวขุนก็ ก็เลยพาเด็กๆมาสำรวจป่านะครับ แต่คิดว่ามันยังบ่ออกนะครับพี่น้องแต่กลับมาเมืองว่า ป่านี่มันสิชุ่มชื้นบ่นะครับ มื่อนี้ก็ทั้งพาพี่เตเตมาหาชิ้นส่วนนะครับของสงครามเช่นเป็นระเบิดนะครับ เพราะว่าอยู่ แคว้นนี่ก็จะเป็นที่สู้รบกันนะครับช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ ซึ่งที่มีชิ้นส่วน การสู้รบบ่ว่าจะเป็นเศษพวกกระป๋อง หรือว่า ชิ้นส่วนระเบิดต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายครับอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าพี่เตเตก็จะเก็บได้หลายปานใดแล้วก็ ที่พาไปเบิ่งบรรยากาศที่บ่าวขุนมาเก็บเห็ดนะครับ ทุกๆปีบ่าวขุนก็สิมาป่านี่ครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆอำเภอนะครับอาเซียโก้ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ นี่ครับผมเป็นชิ้นส่วนของระเบิดนะครับ ค่ะอันนี้พี่เตเตเก็บได้นะครับ มื่อนี้พาพี่เตเตมาหา ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนของสงครามนะครับเอาเอาถือไปถือไปเร็วๆเก็บมันก็ถือให้คนอื่นเดือดร้อนดูซิดูซิพี่เตเตได้อะไรมาอย่างนี้ เดี๋ยวซิเป็นอาหารกระป๋องของทหารนะครับไหนดูดิพี่เจได้เยอะไหมโอ้โหเยอะมากเลย อันนี้คงจะเป็น อะไรนะปลากระป๋องนะให้นะคุณดูดิ
มันจะมีปลากระป๋องแล้วก็มีแบบเนื้อกระป๋อง
อืม
Sia, questo qua no.
แล้วก็ มีเอ่อพวกปีแซนลี่อย่างนี้
อืม
Questo qua non ho usato.
เออที่ระเวียสโลแต่ละ โอเค
No, questo qua sì, hanno usato, visto qua hanno usato.
No usato bello.
Anche questo.
No aperto.
Papà dice grazie Dio.
Grazie Dio.
Vuol dire qua è morto.
อืม
Guarda anche qui.
Ancora.
Grazie Dio.
Ancora.
เมื่อกี้ก็พากันเก็บกระป๋องนะครับซึ่ง ทหารเขาคงมาพักกินอาหารกันตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นกระป๋องเช่นกระป๋องของ เออเป็นเนื้อหรือว่าเป็นถั่วหรือว่าเป็นปลากระป๋องนะครับ เขาก็จะมากินกันสงสัยกินในหลุมนี่นะครับผมซึ่งสิเห็นกระป๋องมากมายนะครับกองอยู่นะครับ เดี๋ยวไปต่อข้างหน้าครับว่าจะมีอย่างแน่ๆพี่น้อง โอ้โหมันตาดีจังเลย ตาดีมากเลย
Perché hai visto dove come buco?
อ่า
เอาถือให้นะคุณถ่ายรูปแล้ว
อ่าโชว์โชว์ที่ที่เตะได้เลยเมื่อกี้
ถือให้นะคุณถ่ายรูปอืมมันเรียกว่าอะไรเตเต
อืมเรียกว่าอะไร
Caricatore
อ่ามันก็จะเป็น
austriaco.
มันจะเป็นแม็กแม็กลูกปืนนะครับพี่น้อง
Cinque colpi.
อืม
No, cinque colpi.
ห้าลูก
แม็ก
เอาใส่กระเป๋า
แม็กแม็กใส่ลูกปืน นี่ไงนี่ไงเตะได้ป่ะล่ะ
อืม อันนี้อันนี้เป็นลวดได้พี่น้อง
Sì, guarda questo qua. E ne passa un attimo, questo qua è uguale.
ลวดน้ำ
Guarda, è uguale.
เออให้น้องถือให้น้องถือ
ลวดหนามสมัยสงครามนะครับ
Trovare un'altra.
เออไปหาตรงนู้นหาตรงนู้น
Qua, vieni qua.
นี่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 
Solo
Ci
Vieni, dai.
tre.
sono tanti, ci sono tanti.
Vieni, dai. No, guarda, vuoi trovare?
ไหนไม่ได้ได้เลยครับลูกโอ้โหได้กระป๋องแล้วลูกโอ้โหโอ้โหบราว่าค่ะเอาวันนี้ก็ได้แหละลูกโอ้เยอะจังเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ป่าเยโม
ขึ้นไปดูตรงนั้น
จากการสำรวจป่ามาก็บ่มีหยังครับผมเห็ดก็ยังบ่ทันขึ้นนะครับ แล้วก็ได้แค่พวกชิ้นส่วนปลากระป๋องลูกระเบิดนะครับซึ่ง พี่เจเตเพิ่นมาหาเก็บของเก่านะครับ เพิ่นจะมักของเก่าชิ้นส่วนสมัยสงครามนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิพาพี่น้องไปเมือง หลุมหลบภัยแล้วก็เป็น สุสานครับทหารอังกฤษนะครับ หรือว่าจะเป็น โรงพยาบาลสนามนะพี่น้องนี่จะพาไปแวะเมืองแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามบ่าวขุนไปเลยครับ หลังจากบ่าวขุนสำรวจป่าเสร็จนะครับ บ่าวขุนก็ติมาแวะตรงสุสานนะครับซึ่งเป็นสุสานสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับคริสตศักราชหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งแปดได้พี่น้องซึ่งเป็นสุสานของทหารอังกฤษนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเมืองข้างในได้พี่น้อง ตามบ่าวขุนมาเลยครับ
Papà, tu, tu conta nascondino fino a dieci.
เอาไม่เล่นตรงนี้ลูก อันนี้เป็นสุสานค่ะ
Ah, non si può.
โนสิปอก็จะกลัวมันเป็นคิเมเตโลนะคะ นี่ก็เป็นสุสานครับของทหารอังกฤษนะครับ
Papà,
ก็มีประมาณสามสิบ
chiudi gli occhi.
สี่สิบโอ้ยหลายครับพี่น้อง เนี่ย
Papà, chiudi gli occhi.
น้ำไป
Vicino.
นี่ก็เป็นสุสานนะครับที่บ่าวขุนพามาเมืองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเมืองโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งเวลาทหารบาดเจ็บหรือว่าขาขาดแขนขาดเดี๋ยวมารักษาตรงนี้นะครับผมก็ห่างจากสุสานนี่บ่ไกลครับผม ไปดูเลยครับ หลังจากบ่าวขุนออกจากสุสานของทหารอังกฤษนะครับ แล้วก็ประมาณกิโลนึงครับอยู่ข้างหลังผมเป็นโรงพยาบาลครับซึ่งอันนี้เป็นโรงพยาบาลของอังกฤษนะครับทหารอังกฤษที่ไม่เฮ็ดไว้นะครับซึ่งอิตาลีเป็นพันธมิตรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปมองว่าลักษณะจะเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะก็บ่กว้างนะครับพี่น้องคล้ายๆครับเอาเอาท่อมาเฮ็ดนะครับ สีมาเลยอ้าวมาถึงแล้วลูกเคบรามาเอาไว้ให้เข้าไปดูซิลูกมีอะไรข้างในลูก
Ma posso registrare io? Eh? Posso?
นอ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 
No, non posso. Non si vede niente.
เดี๋ยวนะคุณถ่าย
Io l'altro, quell'altro più bello.
อืม อ้าวไม่ได้อยู่ข้างในเลยลูก
Eh, vieni a vedere quell'altro.
อ่าไปดูอีกอันสิเป็นแบบไหนลูกโอ้อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่า
Entriamo. Guarda, c'è questa guerra.
ไปดูซิไปดูซิข้างในเป็นอะไรลูก
Entriamo.
เซอันเดียม
Ah.
โอ้มืดจังเลยเดี๋ยวดูดิ
Ecco, metti luce.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ไฟก่อนแป๊บนึงนะ
Guarda.
ข้างในก็สีประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆเขาจะเอา
Calcare. Guarda, sangue, sangue.
ท่อมาเฮ็ดนะครับท่อแล้วก็เอาปูนมาโบกไว้พี่น้องตรงนี้ครับก็จะเป็นร่อง
Sangue! Qua c'è sangue!
มันสร้างไว้เลยตรงนี้
Guarda qua, filo.
ตรงหัวก็สิเป็นประมาณว่าเป็นหน้าต่างนะครับผม
Oh, sangue. Un po'.
หน้าต่างเปิดออกมาดูป่านะครับไปโอเคลูกไปเสร็จแล้วค่ะ
No, guarda dove il muro.
หืมเปิดไฟ
Guarda giù.
อืม
Sia sangue.
ข้างล่างก็จะเป็นหินนะครับหิน
Sangue acqua.
น้อยๆเขามาลองพื้นไว้นะครับไฟมันไม่ใช่เลือดหรอกลูกมันเป็นสีค่ะ
มันเป็นไอ้นั่นน้ำเออ
อืมน้ำมันซึมเข้ามา
Calcare.
เออน้ำเออน้ำเออ
Chiocciola, chiocciola.
อืมไม่ต้องไปจับเตะจะไปจับทำไมโอ้
No, uno, due, tre.
ย สิ่งยอด
Sono tre.
จับอย่างเดียวนะ
Ho vinto io. No.
นี่ก็เป็นรูปสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องที่อังกฤษมาเฮ็ดโรงพยาบาลไว้นะครับ
Venice, Venice. Guarda cosa ho trovato dentro bunker. No, Venice. Eh, si chiama Venice? No.
นี่ก็จะเป็นค่ายทหารนะครับ
Guarda perché si chiama Cuba?
ครับมื้อนี้บ่าวขุนก็พามาสำรวจป่าแล้วก็พามาเบิ่งสุสานพร้อมนะครับ ซึ่งก็อยู่บ่ไกลป่าที่หาเห็ดนะครับ แล้วก็พามาเบิ่งโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลสนามของทหารอังกฤษครับเขาสร้างไว้นะครับผมมื้อนี้ก็บ่าวขุนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ